สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม pointblank กันหน่อยนะ มาดูไอเทมชิ้นนี้ครับ น่ากินซะไม่มี Choco Stick มันก็คล้ายๆกับขนมป๊อกกี้ละมั้งเนอะ แท่งแบบนี้ แหม่เห็นแล้วน่ากิน เดี๋ยวเอาไปฟาดคนดีกว่านะ อันนี้ก็ stat เขา ก็น่าจะแรงอยู่ แต่แอดเล่นเป็น Chaos Mode แล้วกัน โหมดโปรด อุ๊ย นี่ ดังตุ๊บเลย เสียงโคตรหนักแน่น แต่มันน่ากินซะมากกว่า ทำซะดูดีเลย อุ้ย อะไรวะนะปาได้ด้วย อุ้ย อุ้ย มีดยิง งานงอกละ เพื่อนเก็บหมดเลยครับ อย่างตึง คลิปนี้แจกขนมอีกแล้วดิ หนมน้า <laughs> ไอ้หนมน้าเปล่า ระวังหน่อยนะ โอ้โห เพื่อนโหดจัด ดีเพื่อนมีไอ้มีดยิง ถ้าเพื่อนไม่มีนี่ลำบากเลย ไอ้ของแอดปาไม่ได้นะ คอมเมนต์ ไอ้แชทนี่แบบแม่ ไม่อ่านแล้วกัน ไม่ไหว ถ้าเขาทำเป็นไอเทมเพิ่มเลือดนี่ก็ ไม่แย่นะ แต่เอามาทำเป็นมีดก็ อืม ก็ใช้ได้อยู่ โห <laughs> เพื่อนเก็บเอาเก็บเอานะ คนมันก็น้อยเหลือเกิน ถ้าคนเยอะก็ดี ได้ฟาดได้หลายตัวไง อันนี้อยู่กันสองสอง เพื่อนไล่จิ้มเลย เก็บหมดจริงอะ ก็คิดซะว่ามาดู skin item ก็พอละ นี่แน่อันนี้ก็ยิงอย่างเดียวเลย ยิงแม่นซะด้วย <laughs> หนีไปไหน มันตีหน่อย อู้จิ้มกลางอากาศ นี่เพื่อนล้างแค้นละ มันดู toxic แปลกๆเว้ย <laughs> อะไรของมันวะเนี่ย ช่างมันแล้วกัน มาดูไอเทมน่ากิน ก็พอละ เนี่ยมายิง โอ้โอ้ย มันน่าทำให้ปลาได้นะ ปลาได้สักสิบครั้ง ปลามันให้ยับเลย แต่ไม่เป็นไรอะให้เพื่อนเก็บงานละ แอดก็ ถือไว้ กินเองแล้วกัน <laughs> คนก็น้อยมัน ไม่พอ ไม่พอกินอะว่างั้นเถอะ ไม่พอจะฟาดอะ เพื่อนเหมาหมดแล้ว ถ้าช่วงไหนเล่นตอนที่ คนไม่ค่อยมีก็ จะเจอสภาพนี้แหละ คนน้อยๆอ่ะมันก็คิวได้ยาก ขอตีหน่อยเฮ้ย แน่แน่แน่เล็งอยู่เล็งเหรอเล็ง ตีหน่อยนะ ตีหน่อยถอยไปไกลเชียวเพื่อนยิงมันหน่อยดิ พี่ นี่กว่าจะโดน ได้โปรดคนเข้ามาอีกเถอะนะ มันเงียบเหงาเกิน ตีลำบากเหลือเกินไอ้นี่ก็มีดยิงพี่ แต่เพื่อนแอดนี่หูมี ของดีวิ่งใส่เลย เออยิงได้ ปิ้วปิ้ว หมดยังวะน่ะ พี่ เกือบห้านาทีแล้ว ก็เหลืออยู่สองสองอะ เหมือนเดิม ไม่มีใครมาเติมเลย เข้าไปเล่นใน เกมอื่นหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย แต่ช่วงที่แอดอัดคลิปนี่ก็ เป็นช่วงกระแสเกม เอ่อ อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ช่างมันเถอะ เข้าไปเล่นเกมอื่นหมดแล้ว หมายตัวนี้ ตีหน่อยโอ้ย จัดการหน่อยเพื่อนเอ้ย ล้างแค้นเอ้าเจอเขาล้างคืน <laughs> มันก็ toxic เหลือเกินในหมอนี่ ตีหน่อยเออ อันนี้มีเอฟเฟกต์ด้วย เจ๋งดิ เออเป็น sniper เหรอ นี่แหละ อุ้ยแม่นเฉย <laughs> เพื่อนก็โหดจริงนะ มีเพื่อนโหดนะไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเพื่อนแบก เราก็ถือขนม เดินล่อนไปล่อนมา อยู่งี้แหละ ดู skin แต่ถ้าฟันมันก็ เอ่อ ท่าแฟงเบดอะแหละ ท่าแบบ template เดิมๆนะ มันดูใหม่พอ skin แต่ท่าฟันก็เดิมๆ ไอ้พวกมีดใหม่ๆนี่ เออดูเขาใส่ใจอยู่นะ ไอ้พวก นินจาโตะอะไรเงี้ย พวกดาบ พวกมีดใหม่ๆ เอ่อพูดง่ายๆ มีด Battle Pass เออเขาเปลี่ยน ท่าอยู่ ก็ดีหน่อย ถ้ามีดซื้อแบบเป็นวันนี่ <laughs> ก็ตามสภาพ ยอมหากินนะ toxic เหลือเกิน แอดก็เล่นอย่างเดียวนะ ปล่อยมันไป เรามาเล่นเว้ย เสียบตูดเลย นี่แน่ โอ้ย เฮ้ยอันนี้ตัวผู้หญิงนี่หว่า มาใหม่ แต่ก็มาอยู่แค่นี้ <laughs> จะจบเกมละ อะไรไปไหน นี่ เก็บหมด ไอตัวใหม่มานี่ดิ ตีหน่อย โอ้โห เอาเรื่อง แต่ก็แพ้เพื่อนแอดแหละ นี่ <laughs> เอา โดนลุม ให้เพื่อนแบก สบายอะ <laughs> มา เอาเลยเพื่อน เอามันหนุ่มอย่าลุมดิ อย่าลุม อย่าลุมเอ้ยอุ้ยอุ้ยตาลาย โอ้โห ตัวนี้มันเก่งอยู่นะไอตัวผู้หญิงมาใหม่ ถ้ามาตั้งแต่ต้นเกมนี่น่าจะ คึกคักเลย โอ้ยยิงเอายิงเอานะ เฮ้ย ลงมา แน่วิ่งแน่จะมาตุย รู้ทันครับ มุกเดิม ยืนยิงโอ้เป็น sniper เลย ยิงสับเลยนะ มันไม่เห็นเหรอ เอาเสร็จ เอาไม่โดนนี่ไง นี่แน่ <laughs> มัวแต่ยิง ไม่ดูข้างหลังเลย กินหนมไป หนมนะ ทำไมระวังตัวก็หนมนะ ซีดเลย เออ ไม่เห็นอีกแล้ว เอ้ย เห็นแล้วเหรอ ไปละ ไม่อยู่แล้ว ลงมา มาดิ มาสิ มาสิ ฟาดเรียบนะจ๊ะ มาไม่เห็นเหรอเอาเห็นแล้วเฮ้ย นี่มาดิเอา จะมาลุม ก็พอได้นะ แต่เพื่อนโหดกว่าแค่นั้นเอง <laughs> โอ้ยิงเต็มๆอุ้ย นี่ ชนะชิวๆครับ เพื่อนแบก มากินหนมหน่อย ไปหมดเลยเว้ยตัวผู้หญิง มาดิลงมาลงมาขอตีหน่อยเฮ้ยนี่ นี่เฮ้ยนี่ ตัวนี้ เอายืนพิมพ์นี่ บักหำแม่ จะ toxic อย่างเดียว กินหนมน้าไป ไปไหนเฮ้ย วิ่งไปละช่างมันไอตัวนี้เฮ้ย ไม่เห็น <laughs> อะไรวะ อุตส่าห์มาเงียบๆตัวผู้หญิงมาดิ ปูตัวนี้เก่งนะ โอเคครับกูดบายคลิปนี้